คิมเบอร์ลี่บอกหมากพร้อมเป็นพ่ออยากได้ลูกชาย นางเอกสาวคิมเบอร์ลี่แอนโวนเทมัสอัปเดตสถานการณ์งานวิวาห์กับหวานใจ หมากปริญ ที่ใกล้เข้ามาเต็มทีแล้วว่าเคาะวันแล้วเป็นช่วงเดือนพฤศจิกายนค่ะ อีกหลายเดือนเลยอีกตั้งนาน วันไหนเดี๋ยวไว้ก่อนเดือนหน้ามาบอกค่ะ เรื่องเรือนหอ ตอนนี้ interior เข้าแล้ว น่าจะประมาณสิงหาคมเสร็จค่ะ จริงๆเรื่องบ้านพี่หมากมีส่วนร่วมค่อนข้างเยอะ เราดูแค่องค์ประกอบรวมแล้วก็ให้พี่หมากตกแต่งห้องร้อยเปอร์เซ็นต์จริงๆ เรื่องบ้านพี่หมากช่วยเยอะค่ะ เราไม่ว่างไม่รู้เรื่องว่าขนาดมันเท่าไหร่ เขาก็จะเลือกได้ว่าขนาดมันพอดี ทำห้องให้ลูกแล้ว ห้องน้ำเป็นสีฟ้าค่ะ พี่หมากบอกว่าอยากได้ลูกชาย ผู้หญิงไม่เป็นไรเดี๋ยวเปลี่ยนก็ได้ สถาปนิกและ interior เราค่อนข้างน่ารักมาก โชคดีมากที่ไม่มีปัญหาเหมือนคนอื่นเขา คือเราก็กลัวเหมือนกันค่ะ มันล่าช้าจัดเพราะฝนตกด้วย แต่ตอนนี้ก็ถือว่าเร็วแล้วสิงหาคมค่ะเสร็จ